มีพี่ที่ว่าเคยเปิดกล้องดูเขาบอกว่ารูปพรรณสันฐานแล้วก็การแต่งกายก็คล้ายๆกันนะครับรองเท้าด้วยเป็นรองเท้าคู่เดียวกัน
อ๋อเขาจอดบริเวณนี้
ครับ
แล้วเห็นมีคนหนึ่งยืนฉี่ด้วยเหรอ
ยืนปัสสาวะตรงไหนครับ
คนที่ยืนฉี่อ่ะเป็นคนที่มาเอารถผมแต่ยืนปัสสาวะเนี่ยตรงเนี้ยพี่ยังมีรอยอยู่เลย
มีรอยอยู่
ยังมีรอยอยู่
อ๋อยังมีรอยด่างๆอยู่
ไอ้ตรงนี้คือจุดที่เขายืนปัสสาวะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตรงไหนที่จอดรถไว้ตรงไหน
ครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้เลย แต่คันนี้มันจะเบียดเข้าไปหน่อย
เราจอดอยู่หน้าร้านนี้ใช่ไหม
ครับมีกล้อง คือแฟนผมอะครับเขาจะไปทำงานช่วง7 โมง 7 โมงครึ่งอะไรครับเขาก็ลงมาเอารถคันนี้ครับมาเอารถแล้วทีนี้เขาก็โทรมาถามผมว่า เมื่อวานเอารถจอดไว้ตรงไหนอะไรเงี้ยครับผมก็เลยบอกว่ารถก็จอดที่เดิมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเหมือนรถมันไม่ได้จอดอยู่ที่เดิมก็หาไม่เจออะไรเงี้ยครับผมเลยเดินลงมาดูทีนี้พอเดินลงมาดูก็คิดว่าหายครับน่าจะหายก็เลยขอกล้องจากพี่เจ้าของร้านซักผ้าครับก็หายจริงๆ
แล้วในภาพเห็นอะไรบ้างฮะ
ในภาพก็คือเห็นคนร้ายอะพี่เหมือนแบบว่า เหมือนแบบมาดูลาดราวก่อนนะครับพอมาดูลาดราวแล้วทีนี้มีคนหนึ่งอะเดินมาคล่อมรถผมแล้วก็ เอามาประกบทีบกันออกไปเลยครับ ครับ
ตอนนั้นช่วงเวลาประมาณสักกี่โมงที่เห็นนะ
เห็นในกล้องใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ในกล้องประมาณ 5:30ครับกำลังใกล้ๆสว่าง
คนร้ายประมาณกี่คนนะ
4 คนครับ4 คน
มารถกี่คัน
มารถมอไซค์2 คันครับเป็นรถรุ่นเดียวกับคันที่หายเลยครับ
อ๋อก็คือมา2 คัน4 คน
ใช่ครับ
แล้วก็
แล้วก็มีคนนึงมาคล่อมรถผมไป แล้วก็ให้เพื่อนอีกคันหนึ่งทีบครับใช้ลักษณะในการทีบออกไปอะพี่ ครับ
รถนี้เคยหาย
เคยครับเคยหาย1 คันเป็นรถรุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันแต่คนละสี
รถรุ่นไหนครับ
นานยัง ยัง
2 อาทิตย์ที่แล้วครับ
ตรงนี้ก็เคยหายก่อนหน้านี้ด้วย
ใช่ครับ
อ๋อนี่เราเป็นคันที่สองอะเด็
ใช่ครับผมก็
แล้วผู้เสียหายคนก่อนหน้านั้นเขาว่าไงอะ
เขาก็ไปแจ้งความอะครับพี่แต่ว่าทีนี้ตำรวจเขาก็ตามมาพี่แต่ว่าก็ยังไม่คืบหน้าเท่าไหร่อะครับ ครับ
แล้วไอเห็นบอกว่าอะไรผู้เสียหายเราเปิดกล้องให้ผู้เสียหายคนเก่าดูเขาบอกคนร้ายชุดเดียวกันเหรอ
ใช่ครับมีพี่ที่ว่าเคยเปิดกล้องดูเขาบอกว่ารูปพรรณสันฐานแล้วก็การแต่งกายก็คล้ายๆกันนะครับรองเท้าด้วยเป็นรองเท้าคู่เดียวกันอะไรประมาณนี้ครับ
เบื้องต้นได้ไปแจ้งความไว้ยังไงเนี่ย
แจ้งเรียบร้อยแล้วครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ในทุกช่องทางนะคะ